ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนการนำ ลิงก์ ของ Padlet ที่เราสร้างห้อง PA ของเรานะคะ มาวางในห้องรวมของโรงเรียน มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มจากการที่เปิด แอป Padlet ของเราขึ้นมานะคะ โดยคลิปนี้นะคะใช้โทรศัพท์มือถือในการสร้าง ห้องร่วมนะคะ ก็คลิกไปที่ Padlet แอป Padlet นะคะ เปิดงานของเราขึ้นมานะคะ งานที่เราสร้างไว้หรือห้องที่เราสร้างไว้นะคะ เจอแบบนี้แล้วให้ไปคลิกที่ปุ่มแชร์ด้านบนนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปคน เป็นกลุ่มนะคะ เห็นแบบนี้แล้ว ไปที่ คัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะคะ คลิกคัดลอกไปยังคลิปบอร์ด แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือการ คัดลอกลิงก์นะคะ ต่อไปเราก็จะ นำลิงก์นี้นะคะไป โพสต์ใน กลุ่มรวมของโรงเรียนนะคะ ชมได้จากคลิปต่อไปค่ะ